พระยาบรมศรีสัญชัยก็บอกว่าพ่อนั้น ไม่เป็นไรแต่ชาวเมืองเขาจะว่าอะไร ชาวเมืองเป็นตัวแทนของ ทหารขามหาดทั้งหลายทั้งปวงก็ยอมรับทุกประการประชาชน พลเมืองทั้งหลายก็ยินดีที่ให้พระยาพงเพศเวสสันดรกลับกรุงสู่เชตุดรมหานครเพื่อสร้างบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป ดังนั้นพระยาพงเพศเวสสันดรที่ได้ขอพรพระอมรินทราธิราชไว้แล้วก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาพระองค์จะได้คืน กรุงเชตุดรมหานครเพื่อสร้างมหาทานบารมีสืบต่อไป กันนี้เรียกว่ากันชกติจึงรับเชิญพระยาพงเพศเวสสันดร พร้อมชาวกรุงเชตุดรมหานครได้ อาราธนาให้พระองค์ได้ศึกขาลาเพศ รับ ทรัพย์สมบัติและรับ การสถาปนาเป็นพระราชาผู้ทรงธรรมสืบต่อไป ต่อไปเป็นกันนครมี48พระคาถา กันนี้พญาพงเพศเวสสันดร รับอาราธนา พญาบรมศรีสัญชัยพร้อมด้วยชาวเมืองเสร็จแล้ว ช้างเผือกแก้วปัจจนาคนาเคนก็กลับมาดังเดิม และพระองค์ก็ ทรงสละเพศนักบวชนักพรตเป็นฤาษีก็มาทรงเครื่องประดับของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ได้ขึ้นช้างปัจจนาคนาเคนพร้อมด้วยเสนาพลทั้งหลายกลับสู่กรุงเชตุดรมหานครกันนี้เรียกว่ากันนคร มีทัพ กองทัพมากมายไปแห่แหนเอาพระองค์กลับคืนสู่กรุงเชตุดรมหานคร พื้นกรุงเชตุดรมหานครเต็มไปด้วย ฝนเงินฝนทองตกลงมาเต็มบ้านเต็มเมืองมีความร่มเย็นผาสุกแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินมากมาย เกิดขึ้นในบ้านในเมืองกรุงเชตุดรมหานคร ดังเดิม พระองค์ก็ได้ตั้งโรงทานได้เฉลิมฉลองกรุงเชตุดรมหานครนี้ ตั้ง9 วัน 9 คืน จะให้การเฉลิมฉลองบ้านเมืองมีการจัดสรรทาสีอะไรต่างๆนครได้คำความรุ่งเรืองให้กรุงเชตุดรมหานครอีกครั้งหนึ่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์พระองค์ได้สร้างบำเพ็ญบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป จนอายุขัยของพระองค์ได้สวรรคตแล้วก็ ของชาลีกันหา ก็ได้ครองราชย์ แทน พระยาพงเพศเวสสันดร สืบต่อไป พระยาพงเพศเวสสันดรได้ทรงสวรรคต แล้วพระองค์ก็ได้ บุญด้วยเดชะบุญญาบารมีที่พระองค์ทรงกระทำไว้นั้น ได้ส่งผลให้พระองค์ไป สู่สวรรค์ ชั้นดุสิตเป็นเทพบุตรสุดหล่อ พร้อมด้วยพระนางมัทรีศรีวรกัญญา ไปสร้างบำเพ็ญบุญบารมีที่ สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นเทพบุตร เพื่อที่จะ รอมาการตรัสรู้ธรรมแห่งองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเรา ดังนั้น เมื่อถึงคราวบุญบารมีของพระองค์เต็มเปี่ยมแล้ว พระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ <coughs> จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พร้อมด้วยพระนางมัทรีศรีวรกัญญานั่นแหละ ดังนั้น พระยาพงเพศเวสสันดรในชาตินั้น จึงมาเป็น สิทธัตถะราชกุมาร คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเอง สำหรับพระนางมัทรีนั้นศรีวรกัญญาก็คือพระนางพิมพานั่นเอง ส่วน พระยา บรมศรีสัญชัยก็กลับชาติมาเป็นพระเจ้าสุทโธทนะนั่นเอง ส่วนพระนางผุสดี <coughs> ผู้เป็นมารดานั้น ก็กลับชาติมาเป็น พระนางเจ้าสิริมหามายานั่นเอง และบริวารแวดล้อมทั้งหลายที่ได้สร้างบารมีร่วมกับพระองค์ก็ได้มาเป็นอรหันตะ ได้มาเป็นพระอรหันตสาวกมากมายก่ายกองและเป็นปริยุรญาติของพระองค์ดังนั้น ฉะนั้นการบำเพ็ญเพียรบารมีของพระองค์เพียงย่อๆอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มเปี่ยมสักปานใดหรือขาดตกบกพร่องปราชญ์เมธีทั้งหลาย ผู้รู้ยิ่งเห็นจริงกว่า ข้าน้อย ผู้มีสติปัญญาน้อยถอยปัญญาลงปลงปัญญาไว้ หากสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องประการใด ข้าน้อยขอกราบคารวะเป็นอย่างยิ่งขอปราชญ์ผู้เมธีทั้งหลายโปรดให้อภัยที่ข้าพเจ้า ที่ข้าน้อยได้ บรรยายนี้หากขาดตกบกพร่องประการใดจงอภัยให้ข้าน้อยด้วยเถิด ในการบรรยาย เวสสันดรชาดกใน13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ในลำดับต่อไปก็จะได้ มาที่มาลัยหมื่นมาลัยแสน และก็พระมาลัยโปรด เปิดนรกเปิดสวรรค์สืบต่อไปและก็จะได้สัมภาษณ์นายช่างผู้เขียนภาพอันวิจิตรงดงามดังนี้ว่ามาจากไหน ก็ขอเชิญชวนสาธุชนทั้งหลายมา ตัดภาพมาที่มาลัยหมื่นมาลัยแสนณโอกาสนี้ กันนี้เป็นกันมาลัยหมื่น มาลัยหมื่นมาลัยแสนรวมกันเลยนะเจริญพรนะ กันนี้ กล่าวถึงพระมาลัยเถระ อยู่ในลังกาทวีปหลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราปรินิพพานไปนานแล้ว มีพระองค์นี้แหละได้ปฏิบัติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณพิเศษ ฉะนั้นพระองค์นี้ วันหนึ่งเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชายทุกขตะผู้หนึ่งอยากได้บุญมากจึงนำไม่มีอะไรถวายจึงนำดอกบัว8 ดอกไปถวายพระเถระ พระมหาเถระรับแล้ว ก็ได้ทรงพิจารณาว่าทำอย่างไรจึงจะให้ชายผู้นี้ได้บุญเยอะ ฉันภัตกิจเสร็จแล้วจึงนำดอกบัวนี้เข้าฌานสมาบัติ ไป ด้วยญาณของพระเถระนั้นไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุลมณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นมีเทพบุตรเทพธิดามีบริวารเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นมาไหว้พระธาตุเกศแก้วจุลมณี พระมหาเถระได้ถามแล้วว่าทำบุญอย่างไรจึงได้มีบริวารมาก คือได้ชักชวนคนทำบุญก็ดีได้ทำบุญกฐินบุญอะไรมากมายได้ชักชวนคนอื่นทำบุญจึงมีบริวารมากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดังนั้นมีบริวารเป็นหมื่นเรียกว่ามาลัยหมื่น มีบริวารเป็นแสนเรียกว่ามาลัยแสน ที่มาไหว้พระธาตุเกศแก้วจุลมณี ชาวเราชาวพุทธจึงเอาเป็นตัวอย่างในการทำบุญและเชิญชวนคนอื่นทำบุญด้วยดังนี้จึงมีบริวารมากมาย มีบริวารที่นับไม่ถ้วนก็คือพระศรีอริยะโพธิสัตว์ อยู่สวรรค์ชั้นดุสิตมาไหว้พระธาตุเกศแก้วจุลมณีจึงมาสนทนากับ พระมาลัยเถระเจ้าพระเถระเจ้าจึงถามว่า ขอถวายพระพร พระองค์หรือที่จะไปตรัสรู้ ในภายภาคหน้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าศรีอริยะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ท่านผู้เจริญ ถูกแล้วท่านผู้เจริญ เรา พร้อมด้วยบริวารนี่แหละที่จะได้ไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภายภาคหน้า ขอ ท่านผู้เจริญจงรับทราบ ทำอย่างไรหนอ บุคคลผู้ที่จะทำบุญอย่างไรจึงจะได้พบกับศาสนาของพระองค์ ขอพระองค์ จงวิสัชนามาเถิด ท่าน ผู้เจริญท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ขอ ถวายวิสัชนาดังนี้ ผู้ใดนั้น ได้สร้างบุญ ได้บำเพ็ญบุญบารมี อันยิ่งใหญ่เรียกว่า ทศบารมีหรือบารมี3ทั้ง30ทัศ ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประพฤติปฏิบัติ แล้ว ในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ดี ได้ฟังธรรมพระเวสสันดรชาดก ในชาดกเวสสันดรชาดกนี้ด้วยฟังด้วยสัจจะเคารพและนำมาประพฤติปฏิบัติไม่ประมาทในชีวิต ฟังให้แล้วเสร็จในวันหนึ่งวันเดียวให้จำให้ได้ให้ปฏิบัติให้ได้ บุคคลนั้นแลจะมีความเจริญ มุ่งมั่นปรารถนาจะพบศาสนาของเราก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นี่แหละกันนี้พระมาลัยเถระเจ้า พระมาลัยเถระเจ้าจึงได้นำความนั้น ที่พระศรีอารยเทพบุตรนั่นแหละ ที่ได้ วิสัชนามาบอกข่าว จึง มาบอกข่าวกับสาธุชนทั้งหลายเนี่ยให้มนุษย์ชาวโลกของเราเนี่ยได้รับรู้ ได้รับข่าว จาก เมืองสวรรค์รับข่าวจากเมืองสวรรค์นะ รับข่าวจากเมืองสวรรค์ที่บุคคลที่ได้ทำบุญอย่างนั้นไปสวรรค์ชั้นนั้นทำบุญอย่างนั้นไปสวรรค์ชั้นนี้ แล้วจนถึงตลอดถึงเวียนว่ายตายเกิดที่จะพบกับศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะจงฟังธรรมลำมหาชาติในวันหนึ่งวันเดียวให้แล้วเสร็จโดยสัจจะเคารพนะโดยสัจจะเคารพ นะนี่เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นพระมาลัยเถระเจ้า ที่บอกข่าวเมืองสวรรค์บอกข่าวเมืองมนุษย์ ที่นำข่าวจากเมืองสวรรค์มาบอกข่าวเมืองมนุษย์ เสร็จแล้วพระมาลัยเถระเจ้าก็ยัง <coughs> ได้ให้ แนวความคิดหรือ เล่าเรื่องสวรรค์ในชั้นต่างๆที่พระมาลัยเถระเจ้าได้ไปเห็นสวรรค์ชั้นต่างๆดังนี้ ทำบุญอย่างไรจึงมาสวรรค์ชั้น จาตุมนี้ชั้นจาตุมมหาราชิกา เนี่ยชั้นเนี้ยชั้นจาตุมมหาราชิกา มีทิพยวิมานอยู่ใกล้เคียงเมืองมนุษย์มีต้นไม้มีสระ ปุณฑริกอย่างงดงามมีดนตรีเมืองสวรรค์ มีเทพพระบุตรเทพนารีอย่างสวยสดงดงามทำบุญอย่างไรจึงได้ไปสวรรค์ชั้นนี้ พระมาลัยเถระก็ได้บอกรายละเอียดหมดให้ทานรักษาศีล ในให้ทานรักษาศีล รักษาศีลอุโบสถบ้างเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วก็มา งดเว้นไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่างๆก็มาสวรรค์ชั้นนี้ได้ไม่มีโอกาสได้ทำบุญ ต่อมาสวรรค์ <coughs> ชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์นี่เป็นชั้นของ พระมารดาของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามาจุติในสวรรค์ชั้นนี้ ทีนี้ก็สวรรค์ชั้นนี้งดงามมากมีพระธาตุเกศแก้วจุลมณีมีพระอมรินทราธิราชผู้เป็นปราชญ์ในเมืองแมนแดนสวรรค์ชั้นนี้ ต่อมาสวรรค์ชั้นนี้เรียกว่าสวรรค์ชั้นยามา ชั้นยามานี้ผู้บำเพ็ญบุญก็จะได้มาอยู่สวรรค์ชั้นนี้เป็นภพเป็นชั้นของสวรรค์ชั้นนี้ มีความงดงามมากทีเดียวมีเทพบันเทิงเทพบุตรเทพนารีได้มีความรื่นเริงมาก สวรรค์ชั้นนี้สวรรค์ชั้นที่สี่เรียกว่าสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งเป็นที่อยู่ของ เทพบุตรชื่อว่า ดุสิตเทพบุตรมี เทพบุตรเทพนารีเป็นบริวาร และผู้ที่มุ่ง ที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเท่านั้นที่จะมาอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ เนี่ยงดงามมากทีเดียว ดังนั้นพระศรีอาริยะที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราคือองค์นี้แหละที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในพุทธกาลต่อไป สวรรค์ชั้นนี้เรียกว่าชั้นนิมมา เป็น ผู้ที่จะอยู่สวรรค์ชั้นนี้ได้ ก็ได้บำเพ็ญเพียรบารมีสูงส่งมีจิตปราศจากนิวรณ์มากมาย ได้บำเพ็ญพรตบำเพ็ญธรรมเข้าฌานสมาบัติดังนี้อยู่ในขั้นรูปฌานเป็นต้น จึงมาสวรรค์ชั้นนี้ สวรรค์ชั้นนี้เรียกว่าสวรรค์ชั้น นิมมารตีหรือสวรรค์ชั้นพรหมเราก็เรียก พูดมาสวรรค์ชั้นนี้เรียกว่าท้าวมหาพรหมมีรูป ผิวพรรณงดงามดังทองรูปประพันธ์ รัศมีสีสันผ่องพรรณเหมือนดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญงดงามมากทีเดียว ผู้ที่จะมา อยู่สวรรค์ชั้นนี้ได้ ก็ต้องเจริญ ในอรูปฌาน บำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา จนถึงขั้นอรูปฌานจึงเรียกว่าสวรรค์ชั้นพรหมทีเดียว ในท้าวมหาพรหมเป็นดังนี้ สวรรค์ ทั้ง6ชั้นที่กล่าวมาแล้วเพียงย่อๆอาจจะไม่เข้าใจ ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้จะตัดไปที่ นรกเพราะพระมาลัยเถระเจ้าจะได้ เปิดนรกให้สาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้ข่าวสารทางเมืองนรกว่าทำบาปอย่างไรได้เป็นอย่างไรทำอย่างไรได้บุญได้ขึ้นสวรรค์ทำบาปแล้วจะไปตกนรกมันก็มีทั้งสองฝ่ายนะโยมนะต่อไปติดตาม หลังจากนั้นพระมาลัยเถระเจ้า ก็จะได้บอกข่าว ในเมืองมนุษย์อีกว่า ผู้ทำบาปอย่างไร ผู้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจึงได้มา ตกนรกในขุมนี้เรียกว่านรก ปาณาติบาตคือชอบฆ่าสัตว์ชอบเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง พอ ตายไปแล้วก็ไปใช้ชาติ ฆ่าไก่เป็นอาชีพก็ได้มาเป็นไก่ ฆ่าวัวฆ่าควายเป็นอาชีพฆ่าหมูเป็นอาชีพก็ได้มา กลับกลายมาเป็นหมูเป็นไก่ และก็มาเป็นปลา เป็นอาชีพและพวกนี้ไปติดกรงติด คือค้าสัตว์เนี่ยไปขายสัตว์ขายนกขายอะไร เป็นอาชีพ ไปขังเขาไว้เป็นฝูงๆแล้วก็ เลยมาใช้กรรมในนรกขุมนี้เรียกว่านรกขุมปาณาติบาตถูกนายนิยบาล สับแล้วสับอีกทุบแล้วทุบอีกเหมือนกับเราทุบหัว ฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควายอะไรต่างๆทำนองนี้มีอุปกรณ์ ทรมานสัตว์นรกขุมนี้เรียกว่านรกขุมปาณาติบาต ได้ จนตลอดถึงจะหมดเวรหมดกรรมนี่แหละ ต่อมานรกขุมที่สอง นรกอทินนาทาน ชอบลักของคนอื่น ชอบลักของคนอื่น แล้วก็สิ่งของคนอื่นที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้เนี่ย เนี่ยก็ มารับเวรรับกรรมมาใช้กรรมนรกขุมนี้ก็ถูกนายนิยบาลเนี่ยสับแล้วสับอีกตัด มือตัดเท้า <coughs> ทุบหัวตัดอวัยวะทุกส่วนตัดคอ ให้เป็นขาดให้ขาดอุปกรณ์การทำทรมานมากมายจนใช้เวรใช้กรรมนี้แหละ จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมนะ